มาที่เหตุสลดค่ะ เมียร่ำไห้บอกว่าผัวหายไปปริศนา สิบแปด วันก็มาร้องให้กับทางเป็นหนึ่งและตำรวจช่วยแกะรอยตรวจสอบ จนไปพบว่าเสียชีวิตจากการจมน้ำในคูน้ำข้างทาง เมียเห็นสภาพศพรับไม่ได้ดูคลิปกันหน่อยค่ะ จากกันไปทำงานไม่นึกไม่ฝันว่าจะเป็นการจากลาตลอดไป เมียผู้เสียชีวิตร่ำไห้ออกมาเพราะว่าทางมูลนิธิเป็นหนึ่งและตำรวจสภ.โพแก้วสภ.นครชัยศรีสภ.เมืองนครปฐมระดมกำลังออกตามหาหลังจากผัวหายไปออกจากบ้านตั้งแต่วันที่ ห้า มกราคมที่ผ่านมา สิบแปด วันผ่านไปสุดท้ายกลายเป็นศพอยู่ในคูน้ำริมถนนค่ะเรื่องนี้นายดลชนกบุญโยธยานรองประธานมูลนิธิวินวินเล่าแบบนี้ค่ะเมียของผู้ตายเนี่ยไปแจ้งความบอกว่าผัวหายหายออกไปจากบ้านที่อำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีไปทำงานแถวแถวอ้อมน้อยจังหวัดนครปฐมตั้งแต่ ห้า มกราคมก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปตามเส้นทางเดิมทุกอย่างมันก็เหมือนเดิมทำงานแบบนี้เป็นประจำระยะทางกว่า ห้าสิบ กิโลเมตรหลังเลิกงานผู้ตายนัดเพื่อนๆไปกินหมูกระทะกินเสร็จก็แยกย้ายกันกลับบ้านพอมาถึงจุดที่เกิดเหตุประมาณสี่ทุ่มกว่าๆข้างหน้าเป็นสามแยกเลี้ยวซ้ายอีกสามกิโลเมตรจะถึงบ้านแล้ววูบหรือว่าหลับในไม่แน่ใจนะคะก็เลยทำให้ผู้ตายเนี่ยขี่รถตรงไปแล้วก็ตกคูน้ำเล็กๆมีรถจักรยานยนต์ทับร่างทำให้เสียชีวิตทรัพย์สินเอกสารที่ผู้ตายพกมายังอยู่ครบค่ะบัตรประจำตัวประชาชนโทรศัพท์มือถือสมุดธนาคารพระเครื่องไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้ายครอบครัวจึงรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ